ดีใจมากนะครับที่ ATM Spray ได้มาพลิกฟื้นคลองยานนาวาของสำนักงานเขตสาทร จากคลองที่คนกรุงเทพไม่เคยรู้จัก เป็นคลองที่เปลี่ยวๆ เป็นคลองที่ไม่สามารถที่จะเดินทะลุได้จากเจริญราษฎร์ไปเจริญกรุง ปัจจุบันนี้คลองที่ใครๆก็อยากจะมา คนกรุงเทพได้รู้จักคลองยานนาวามากขึ้น ความภูมิใจที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของหลายๆฝ่ายที่เกิดขึ้น ส่วนของผู้ประกอบการทาง ATM Spray ผมบอกว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวด ความร่วมมือของพี่น้องศิลปิน ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในชุมชน งานนี้ไม่สามารถสำเร็จได้
บางคนป่วยอยู่หายปุ๊บก็รีบมาเขามาเห็นลูกหลานเราในชุมชนเขามาสลัดสีลงเสื้อให้เด็กๆใส่โดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยน้ำใจล้วนๆทั้งที่แต่ละคนมีชื่อเสียงมากเด็กทุกคนก็จะรักพี่ๆเขาเหลือเกินเราก็ทึ่งว่าโอ้โหจิตอาสาจริงๆเป็นศิลปินจริงๆ
มันดีขึ้นกว่าเก่าไป100 เท่า ก่อนนี้มันจะมืดไงมีสีสันแล้วก็มีอะไรที่น่ามองปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าสว่างขึ้นมาเยอะเลย
ข้าวผัดแฮมไส้กรอก
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็ภูมิใจครับ ใจทำเลยนะเนี่ย
ก็เห็นน้องๆมาเนาะก็อยากให้ชิมด้วย แล้วก็เห็นน้องมาก็เป็นจิตอาสามานะคะ ไม่ได้อะไร ก็อะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะคะ
สวยทุกภาพเลยครับสุดยอดเยี่ยมจริงๆครับสุดยอดผมอยากให้อยู่นานๆครับเพราะว่าผมขายน้ำดีครับ
รู้สึกดีใจมากเลย ที่จะทำให้ชุมชนเราแบบสวยงามขึ้น
ดีกว่าปล่อยว่างเปล่าชอบมากเลยอย่างเงี้ยศิลปะพี่โอเค
ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ตั้งใจและเต็มใจและช่วยเหลือครับให้ชุมชนนี่มีความเจริญครับผมขอบคุณครับ
ขอให้เป็นหนึ่งชุมชนที่อยู่ในความทรงจำดีๆกับพวกน้องๆทั้งสองฝั่งกำแพงมีแต่ภาพวาดสวยงามจริงๆชุมชนก็ขอขอบพระคุณมากที่มีโครงการดีๆอย่างนี้มาลงชุมชน ขอบคุณมากนะคะ